สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ มาทักทายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นงานคัดเกรด คัดความสวยงามมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ ชิ้นแรกเรียกว่าลายอ่าลายโคมนะคะ มีเชิงบนล่างคู่ เป็นงานสามตะกอราคานั้น ก็แจ้งไว้ก็พูดคุยกันได้นะคะ ลายสวยมากๆค่ะ บนท้องผ้าจะเป็นลายโคมใหญ่ข้างใน แล้วก็จะมีเชิงบนล่างคู่สีสันนั้น ดูสวยงามมากๆ ดูคลาสสิก มีเชิงที่งดงามด้วยนะคะ สวยมากๆค่ะสำหรับลายชิ้นนี้นะคะ ดูเชิงบนล่างคู่ งดงามมากๆค่ะ ราคาก็แจ้งไว้พูดคุยกันได้นะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นที่สองเป็นงานสามตะกอเช่นกัน เรียกว่าลายประแจจีนสีสวยมากๆค่ะ บนท้องผ้าจะเป็นสีน้ำตาลกะปินะคะ มีเชิงล่างที่งดงามดูสไตล์คล้ายกับงานห้าดาวนะคะ สีสวยคลาสสิกมากๆค่ะ ราคาก็แจ้งไว้เช่นกันนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ วันนี้คัดงานพิเศษ งานสวยมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชม รับรองไม่ซ้ำแบบอ่าบ้านๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นงานทางร้านสั่งพิเศษนะคะ เชิงงดงามมากๆ สีสันนั้นก็สวยนะคะ เรียกว่าลายประแจจีนนะคะ ทักทายมาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นงานหกตะกอนะคะ เป็นลายเชิงสวยมากๆ เป็นงานที่ทอยกดอกขึ้นมาเป็นเม็ดๆ เรียกว่าลายเม็ดพริกไทยลายเชิงล่างนะคะ สีฟ้า มีเชิงล่างที่งดงามมากๆเลยนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเม็ด สีสวยมากๆค่ะ ใครที่ยังไม่ได้สีฟ้าก็จัดไปนะคะ ชิ้นนี้มาใหม่สวยมากค่ะ ราคาพูดคุยกันได้งานสวยจริงๆ สำหรับสีสันแล้วก็เป็นลายที่มีความคมชัดลายสวยสีก็สวยด้วยนะคะ งานหกตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ชิ้นที่สี่เป็นงานสามตะกอเรียกว่าลายนกยูงนะคะ เป็นงานที่ทำยากเช่นกันเป็นงานที่มัดลายเป็นนกยูงนะคะ งานชิ้นนี้มีรายละเอียดมากเช่นกันนะคะ บนท้องผ้าจะมีลายนกยูงแล้วก็จะมีเชิงล่างที่งดงามมากๆค่ะ เป็นงานสามตะกอเช่นกันนะคะ เชิงล่างนั้นก็จะมีลายต้นสนนะคะ ถัดขึ้นมาจะเป็นรูปดอกกุหลาบแล้วก็ขึ้นมาชั้นบนจะเป็นรูปนกยูงคู่นะคะ รายละเอียดเยอะ ราคาก็แจ้งไว้ก็พูดคุยกันได้สีสวยมากๆ เป็นลายมงคลด้วยนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ ราคาพูดคุยกันได้มาดูในงานชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่ห้านะคะ ชิ้นนี้สีสวยมากๆค่ะ สีน้ำตาลนะคะ ระยิบระยับเป็นลายทะเลวน มีเชิงล่างเล็กๆ งดงามมากๆค่ะ ราคาแจ้งไว้พูดคุยได้ ลายทะเลวนนั้นเป็นลายโบราณนะคะ มาประยุกต์ให้งดงาม แล้วก็มีสีสันที่มีลายดอกมะเขือแซมข้างในด้วย สวยมากๆ การทอนั้นมีระเบียบ เป็นงานที่มีความปราณีตจากคนทอมากๆนะคะ ราคาแจ้งไว้ค่ะ ชิ้นที่หกชิ้นสุดท้ายนะคะ เรียกว่าลายตะขอขั้นนะคะ เป็นพื้นสีน้ำตาลนะคะ ราคานั้นก็แจ้งไว้ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ สวยมากๆค่ะ บนท้องผ้านั้นจะเป็นรูปตะขอเจ้านะคะ เป็นเส้นยืนด้วย สวยมากๆค่ะ เป็นตะขอเจ้า โบราณเขาเรียกว่าลายหมี่ขั้นนะคะ สีสวยแล้วก็มีเชิงบนล่างสวยมากๆค่ะ สไตล์แบบโบราณแล้วก็ประยุกต์กับสมัยใหม่นะคะ ทักทายมาได้ สอบถามได้นะคะ งานสวยคัดพิเศษในคลิปนี้นะคะ